พี่เริ่มยังไงต้องใช้เวลานานไหมกว่าจะเปิดปิดออเดอร์เองได้ สวัสดีครับ ผมแซมโชติธนินท์นะครับ วันนี้เรามาคุยนะครับ ตอบกับพี่ท่านนี้นะครับ รู้จัก Forex มาประมาณ สิบเอ็ด เดือนที่เข้ามาเริ่มเทรด เริ่มเปิดไม้แรกของชีวิตเนี่ยประมาณ สิบเอ็ด เดือนครับ เรื่องเปิดปิดออเดอร์ครับ พอกระโดดเข้ามาก็ใส่เลยครับ มันไม่รู้สิ คล้ายๆกับเราเล่นการพนันมั้ง ช่วงแรกๆก็จะบวก ช่วงแรกๆก็จะได้ แล้วรู้สึกติดใจ แล้วก็เข้ามาเล่นอย่างจริงจัง คือด้วยความอีโก้นะครับ ต้องบอกเลยครับ ตัวผมเองเนี่ยอีโก้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำธุรกิจมา เราหาเงินมา เราทำนู่นทำนี่มาหลายอย่าง ก็มันก็มีแค่ขึ้นกับลง เราก็แค่คิดให้ถูกว่ามีขึ้นกับลงเนี่ยทำยังไง ทายมันให้ถูก ต้องใช้คำวันนี้นะครับ เหมือนการพนันเลย แรกๆมันก็ได้ครับ แรกๆมันก็บวก แต่ตอนหลังๆเนี่ย พอช่วงสักพักหนึ่งเนี่ยผ่านไปเดือนสองเดือนก็เริ่มติดลบ ติดลบ แล้วติดลบหนัก หนักถึงหนักมาก เราเริ่มมองแล้วว่ามันไม่ใช่ละ ทำไมยิ่งติดลบเสร็จปุ๊บใจเรายิ่งฝ่อ แต่เรามองเห็นโอกาสนะครับ มองเห็นโอกาสจากตลาดนี้ ทำยังไง เริ่มหาข้อมูลครับ หาคนที่เทรดได้ หาคนที่ได้กำไรจากตลาดนี้ ดูหลายอาจารย์มากครับ ดูหลายอาจารย์ ก๊อปปี้เข้ามาหลายอาจารย์ เรียนรู้จากหลายอาจารย์ ไปหาโค้ชหลายโค้ชมากครับ แล้วก็เอามาทำเอง บางโค้ชเรียนรู้แล้วเสร็จแล้วก็ได้แค่พื้นฐาน แล้วก็เอามาใช้จริงทำได้ไหม stat ก็ไม่ได้ดีเท่าเขา บางโค้ชก็ไม่ได้อะไรเลย ต้องบอกนะ บางโค้ชก็ไม่ได้เลย แต่บางโค้ชเนี่ยครับ ได้เหมือนเหมือนเราประกอบจิ๊กซอว์ครับ ได้ประกอบบางส่วนบางส่วนเข้ามามาเป็นตัวเอง สุดท้ายครับก็ได้เรียนวิชาหลายๆวิชามารวมกัน แล้วก็ได้เรียน mindset โค้ชหลายๆโค้ชก็จะมาสอนเรื่องของ mindset ซึ่งผมมองว่ามันสำคัญ ไม่ต่างอะไรกับเทคนิคในการเข้าไม้ เทคนิคในการหาแนวรับแนวต้าน เทคนิคในการหา demand supply เลย หลังจากที่ได้เรียนรู้นะครับ ลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง ปรับใช้ได้ให้เป็นสไตล์ของตัวเอง เป็นไปไม่ได้นะครับ ที่เราเรียนรู้คนหนึ่งคนมาแล้ว แล้วเราจะเรียนแบบเขาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเนี่ยมันก็จะมาปรับด้วย mindset ของตัวเอง ด้วยเทคนิคของเขา แล้วบวก mindset ของตัวเอง ก็จะกลายเป็นสไตล์ของตัวเองอีกอยู่ดี เริ่มเปิดไม้น้อยลงนะครับ เข้าน้อยลง ไม่จำเป็นต้องเข้าตลอด รู้สึกว่าการเข้าตลอดไม่ได้เป็นทางที่ถูกต้อง ทุกครั้งที่เข้าคือทุกครั้งที่เสี่ยง เราก็จะหาจากจุดที่สำคัญสำคัญ เมื่อเข้าออเดอร์แล้ว ทนแดงเป็นก็ต้องทนฟ้าเป็น อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรานะครับ เก็บออเดอร์ได้ยาวมากขึ้น จำนวนจุดได้เยอะมากขึ้น ฉะนั้นบางครั้งเราเสีย เราเสียร้อย สองร้อยจุด สองร้อยห้าสิบจุด แต่เวลาเราบวก เราบวกพันจุด มันก็จะ cover ที่เราเสียไปด้วย แต่ถ้าเราเสีย สองร้อยห้าสิบ แล้วเราเก็บ สองร้อยห้าสิบ ฉะนั้นนะครับ มันก็จะไม่ได้ cover อาร์ อาร์ มันไม่ได้ ฉะนั้นเราก็ต้องมีเทคนิคในการเล่นเหล่านี้ด้วย เรื่องเวลาครับ อยู่แต่ละคนไม่เท่ากันจริงๆ ต้องบอกเลยนะครับ